ภาพยนตร์เรื่อง Wicked นะครับ เรื่องของแม่มดที่ต้องไปบุกตะลุยดินแดนพ่อมดออส ก็จะเข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนะครับนำแสดงโดยซินเธีย เอริโว อาริอาน่า กรันเด โจนาธาน ไบเล่ แล้วก็เจฟโกบูมเป็นพ่อมดออส ส่วนภาษาไทยของเรามีเฌอแตม ชนนัยเป็นกลินดานะครับ แล้วก็มีนก พริมาภา ผู้ชายก็ชินชินวุฒเป็นชีเอโร่ เรื่องนี้ภาษาไทยก็จะมีการแปลทั้งภาคไทย แล้วก็มีเพลงไทยด้วยนะครับ โดยนักพากย์และนักร้องทั้ง สาม คนนี้แหละ โปรดเตรียมความพร้อมก่อนรับชมนะครับ เรื่องนี้มีความยาวสูงถึง สอง ชั่วโมง สี่สิบ นาที เป็นดราม่าแฟนตาซี adventure ผจญภัย musical ด้วยครับ และวิวที่เห็นนี้พี่โอถ่ายมาจากหน้าพารากอนซีเนเพล็กซ์นะครับ ตอนนี้ไปถ่ายรูปเล่นแบบพี่โอนี้ก็ได้ครับ